จ้า
ครับผมใช่ก็ปีนี้ก็เพิ่งกลับมาเล่นละครใช่
อ่า
จริงๆก็แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ต้องเริ่มทำงานบ้างแล้วนะอะไรเงี้ย
จุดไหนที่ทำรู้สึกว่าเออต้องเริ่มทำงานมาแล้วนะ
เริ่มทำงานใช่ไหมหลายจุดมาก <laughs> พอดีแบบเหมือนตอนหลังเราไปทำดนตรีใช่ไหมแล้วเราก็จริงๆเนี่ยใจผมก็ยังรู้สึกอยากทำดนตรีอยู่เราก็ต้องหาเงินนะมาทำดนตรีอะไรเงี้ย
เช่น อ่า
แสดงว่าปัญหาหลักคือเรื่องเงินเลย
ใช่ ใช่ส่วนจริงๆอ่ะถ้าผมอยู่ปกติผมไม่สนใจอยู่แล้วพอดีว่าผมแบบเหมือนพอดีว่าเราอยากรู้เรื่องด้านดนตรีเราใช้เงินเยอะมากนะ
อืม
แล้วเราก็อยู่ไปวันๆก็ไม่ได้อะไรเงี้ยใช่
ตอนที่เราทำดนตรีคือเราทุ่มเองเหรอแน็กทำเองทุกอย่าง
ทุ่มทุ่มทุ่มใช่ดนตรีกับรถเนี่ยใช่
อืม อืมอย่างงานละครตอนนี้คือกลับมาแล้วก็ไม่สามารถเลือกบทได้ปะคะหรือว่ามีอะไรก็รับ
อืม
จริงจริงๆเนี่ยถ้าลองไปถามจริงๆผมมีเยอะเยอะแบบมากนะถึงแบบว่าแบบแล้วก็แบบเป็นบทแบบดีๆเยอะมากแต่เหนื่อยพอเหนื่อยปุ๊บหรือเป็นละครเครียดเนี่ยเราก็แบบโอ้ยไม่ไหวแล้ว
เล่นหมด
<laughs> ยอมแพ้อะไรเงี้ย จริงๆไม่ได้เรียกว่าเลือกเยอะแต่ว่าแบบเราอยากทำช่วงนี้เราอยากทำช่วงนี้อะไรเงี้ยใช่ครับ
อย่างเรื่องเงินที่พ่อแม่เรา
พอดีผมไม่ได้รบกวนเงินพ่อแม่ไม่ได้รบกวนเงินใครอะไรเงี้ยแล้วแบบเราเป็นคนใช้เงินเยอะมากอะไรเงี้ย
หรือเราจะยอมถอยดนตรีไม่ทำแล้วดนตรีเพราะมันค่อนข้างที่จะแบบหนักหนา
ยังอยากทำดนตรีอยู่เมื่อกี้แบบได้เจอพี่สิงโตก็แบบยังแบบโอ้ปรึกษาเขาอยู่อะไรเงี้ยอะไร
อืม
จริงๆเนี่ยเราถ้าแบบผมเป็นคนพอดีว่ายังไม่ได้เก็บตังค์ชอบซื้อของชอบเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเราก็ว่าเริ่มแบบเฮ้ย อยากเราว่าจะขายรถที่บ้านมั้งแล้วนะอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ ใช่
ไปทำดนตรี
จริงๆผมสลับกันอย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ใช่ไม่เพื่อแบบเลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรพวกเนี้ยใช่
อืม หมุนหมุน เอาไปหมุนหมุนก่อน
ไม่หมูนะ ไม่หมูนะว่า <coughs> ผมมีเงินต้องใช้เรื่องสัตว์เลี้ยงกับพวกครับชอบรถชอบอะไรพวกเนี้ยใช่
อืม แน็กอย่างดนตรีที่ทำไปคือมันขาดทุนหรือว่ายังไงคะ
จริงๆเนี่ยดนตรีเนี่ยของผมเนี่ยเราเรียกว่าเราเริ่มเรียน ของเราอะเราผมไม่ได้ไปเสียเงินเรียนนะแต่ผมเสียเงินหนักมากเรื่องที่ว่าผมอยากเป็นทุกอย่างอยากเล่นเครื่องดนตรีทุกชิ้น
อืม
ทุกราคาอะไรเงี้ยแล้วแบบหมดเยอะมาก
อืม
เขา เขาก็ว่าเพราะว่าอย่างเงินหนังละครเนี่ยทำเหนื่อยมากใช่ไหม
อืม
ไม่ถึงวันเดียวเราใช้ของทุกเรื่องหมดแล้วอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่ดีอะไรเงี้ยใช่
อืมอย่างเรื่องขายรถเองมันเป็นเรื่องใหญ่
จริงๆไม่ใหญ่พอดีมอไซค์ผมมีเยอะมากเลยแบบไม่ใช่เรื่องใหญ่ใช่
ตอนนี้พี่มีกี่คันนะคะแน็ก
มอไซค์ผมชอบตั้งแต่อายุ14แล้วแล้วก็เล่นแบบขับแต่รถใหญ่ๆอะไรเงี้ย
เรียกว่าสะสมมาเลยป่ะ
ไม่ถึงสะสมแต่ว่าเรียกว่าแบบบางคนก็แบบ <laughs> เหมือนผมไปดูเอ้ยบางคนก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเรารักรถจริงคงไม่ปล่อยมันพังนะอะไรเงี้ยเราปล่อยรถเราเสียหลายคันมาแต่ว่าแบบเป็นแนวชอบชอบมากๆอะไรเงี้ย ใช่ใช่บิ๊กไบค์อย่างเดียวเลยใช่
รวมๆแล้วกี่คัน
โอ้ก็เป็น 10คันใช่
10
อืมแน็ก
ไม่ขาย
อืม
พอจะขายก็ไม่ขายหรอกอะไรเงี้ย
อืม
แต่จริงๆอย่างจุดมุ่งหมายชีวิตเราเองเราวางมันไว้ยังไงบ้างอยากเป็นนักดนตรีไปเลยหรือยังไง
ใช่ว่า ไม่จุดมุ่งหมายก็คือว่า อยากมีเงินเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยใช่พอดีผมชอบสัตว์เลี้ยงไม่
อืม
เออ
เหมือนเราแบบเราพ่อแม่เราเลี้ยงหมาข้างถนนแมวข้างถนนตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ทำงานหาเงินเลี้ยงเนี่ยหมาแมวอะไรเงี้ย
ไม่เปิดเป็นฟาร์มจริงจังไปเลยเหรอนะ
ไม่เปิดไม่เปิด
ทำไมอะคะ
ไม่ทำมูลนิธิไม่ทำอะไรพวกเนี้ยไม่
อืม
อืม
เหมือนเราพอดีเราได้เราโชคดีที่แบบเราเกิดในครอบครัวที่แบบเขารักสัตว์อะไรเงี้ยใช่เขาก็เลี้ยงสัตว์เก็บหมาข้างถนนอะไรเงี้ยใช่
อืม
จริงๆมีคนชวนแบบ
ไม่ เราไม่เข้าเราไม่อยากทำให้มีเงินมาเกี่ยวอะไรเงี้ยใช่
อืม
อืม
ใช่
ปิด
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อืม
จริงๆหลายอย่างถ้าแบบคนรู้จักผมแต่เด็กจะรู้แบบเราเลี้ยงสัตว์เยอะนะสัตว์แปลกๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เนี่ยโตขึ้นก็ต้องทำงานอะไรเงี้ย
อืม แล้วอย่างตอนนี้หาเงินใช้เองกี่
อย่างนี้ปริมาณที่เราตอนนี้มันเยอะไหม
อืม
มันก็ไม่ตอนนี้ก็น้อยลงไม่ได้เยอะเหมือนแบบแต่ก่อนแล้วอะไรเงี้ยที่แบบว่าเราชอบอันไหนเราก็เอามาเอามาอะไรเงี้ยใช่ จริงๆเนี่ยบางคนคิดว่าเยอะจริงๆไม่เยอะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นส่วนใหญ่จะหมดเรื่องที่ว่าเราใช้นู่นนี่มากกว่า
อืมแน็กเดือนเดือนหนึ่งเราหาค่าใช้จ่ายของตัวเองเยอะไหมคะ
เดือนหนึ่งจริงๆผมทำงานน้อยมากเพราะว่าเราเป็นคนทำงานไม่ไหวแบบ7
อืม
วันอะไรเงี้ยเรายังมีอย่างอื่นที่แบบอยากทำเยอะมาก
อืม แล้วเงินที่หาได้คือพอใช้ไหมคะแต่ละ
ส่วนตัวผมเนี่ยจริงๆถ้าผมไม่ต้องการเงินใช้ดนตรีเลี้ยงสัตว์นะผมคงไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ย
อืม
คงยังไปแบบหาอย่างอื่นที่ชอบอะไรเงี้ยที่ทำอยู่อะไรเงี้ย จริงๆเนี่ยเราก็คิดบ่อยมากเรื่องว่า เราโตแล้วนะเรา23จะ24แล้วเนี่ย เรียนก็ไม่จบนะสองที่แล้วอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย ก็ต้องทำงานนะอะไรเงี้ยใช่
จะกลับไปเรียนอีกไหมคะแน็ก
คิดตลอดแต่ยอมว่ายอมแพ้ <laughs> ไม่ถึงกับยอมแพ้ขนาดนั้นแต่แบบว่า
อืม
ถ้าเป็นคนที่เป็นคนไม่ง้อใครมหาลัยช่วยก็ไม่เอาอะไรเงี้ย
อืม
ก็ ถ้าเรายังทำงานเนี่ยผมกล้าพูดเลยถ้าทำงาน7 วันหรือ5 วันอ่ะไม่สามารถเรียนจบได้นะ
อืมแสดงว่าก็ไม่คิดที่จะกลับไปเรียนแล้ว
ยาก คิดแต่ ยังไม่พร้อมกลับไปใช่
มันคิดทุกอย่างแต่เรายังไม่ทำอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งสักอย่าง
ใช่ <laughs> อืมจริงๆผมไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นเลยนะผมไม่เที่ยวไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะผมเลี้ยงแต่สัตว์ตั้งแต่เด็ก
อืม
เลี้ยงหมาแมวอะไรพวกนี้
เออ
ขับรถชอบ
ทำไมทำให้เรารู้สึกว่าอะไรที่แบบเรายังหาตัวเองไม่เจอเพราะอะไรในคิดไหมคะ
จริงๆ ไม่ใช่หาตัวเองไม่เจอหรอกแค่ว่าแบบ ทำไมเรายังไม่แบบ หมดแบบความอะไรนะขี้เกียจหรืออะไรเงี้ยใช่ยังติดเรื่องแบบว่าอยากทำนู่นทำนี่หลายอย่างยังอยากศึกษาอีกหลายอย่างมาก
เป็นโรคส่วนตัวสูงไหมคะ
ไม่หรอกแต่ว่าแบบเราอยากรู้เรื่องเครื่องบินอยากรู้เรื่องดนตรีอยากรู้เรื่องอะไรพวกนี้ก็ยังแบบศึกษาอยู่
ปีนี้รับงานแสดงเยอะไหมคะแน็ก
อืม
ไม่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 
กี่เรื่อง
ก็ละครก็สองเรื่อง
อ่า
ใช่
มีสาวๆให้คำปรึกษาไหมมีไหมมีแป๊บๆหาบ้างไหม
ยังไงนะพี่
มีสาวๆให้คุยไหมให้คำ
มีสาวๆคุย
มีคนคุยมีคนคุยใช่
ปรึกษาแบบ อ่า
มีก็คุยเลยคุยจริงจังก็เป็นแฟนกันเนี่ยแหละใช่
อ๋อ
นอกวงการนอกวงการใช่
คบมานานยังคะนะ
ไม่นานมากพอดีผมเป็นคนแบบโหยถ้า มีคนคบก็ต้องรีบคบนะ
อ่า
<laughs> ใช่
เขาเข้าใจเราใช่ไหมเข้าใจวิถีชีวิตแน็กใช่ไหม
ยาก จริงๆเนี่ยคนส่วนใหญ่จะแบบไม่ค่อยเข้าใจผมนะ
เออ
อยู่ด้วยกันแป๊บๆก็หายไปแล้วหรือแบบว่ารู้สึกแบบรับเราไม่ได้ในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ย
อืมอืม แต่คนนี้เขา
คนนี้นานไหมคะแน็ก
คนนี้เข้าใจเราใช่ เป็นคนข้างนอกเนี่ยแหละพี่ใช่
บอกชื่อได้ไหมย
น้อยกว่าน้อยกว่าสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ยังไม่ถึงปี
<laughs> ยัง
บอกชื่อได้ไหมคะชื่อเล่น
ไม่ได้ <laughs> อะไรนะ ฮะ ฮะ
<laughs>
ได้ได้คุยสักพักคุยจริงๆก็คุยกันสักพักหนึ่งแล้วนานแล้ว
อ่า
รู้จักกันได้ยังไงก็ จริงๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมอ่ะ จะทำดนตรีใช่ไหมแล้วก็จะแบบว่า
ค่ะ หาไม่มิวสิกเหรอ
นางเอกมิวสิกนี่แหละ
เออ
<laughs> แต่ว่ากลายเป็นชอบน้องเขา
อันนี้น้องยังเรียนอยู่
อายุห่างเราเยอะมา
<laughs> ห่างนิดหน่อยน้องน้องยังเรียนอยู่ใช่ยังเรียนอยู่
แสดงว่าเขายังเรียนอยู่ใช่ไหม
อันนี้ไม่มีคนติดต่อให้ใช่ไหมหาเอง
ใช่ ไม่มีไม่มี
จีบเองเลย
<laughs> ใช่
ในแผนชีวิตยังรวนๆแผนความรักนี่มองไกลไหมดูมีอนาคตมากกว่าไหม
โอ้โหยผมเนี่ยเป็นคนบอกผู้หญิงเลยว่าผมเนี่ยไม่มีอนาคตนะ ไม่มีอนาคตนะ พอดีว่าจริงๆเนี่ยเราชอบคนแก่มากเราจีบแต่คนแก่อะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ได้กังวลเป็นเรื่องนี้เอ้ยหรือบางคนก็กังวลเรื่องนี้ ส่วนใหญ่บางคนเนี่ยคบกันเนี่ย ต้องทำงานนะพอบอกต้องทำงานผมก็ bye bye แล้ว <laughs> ผมแบบไม่อยากทำงานอะไรเงี้ย คนนี้พอดีเขายังเรียนหนังสืออยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกแบบว่า เขาไม่ได้มาจริงแบบว่าจะต้องบังคับเรื่องนี้นะอะไรเงี้ย
คนนี้จริงจังไหม
คุยกันจริงจังไหมจริงๆมันคนคบใครก็จริงจังมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ ฮะ
โอเค
happy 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 happy
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอินเสิร์ตกันนะนะอินเสิร์ตกันนะ